อ่าคอยว่าเจว่าปูมาแล้วบัดนี้โอ้ยเป็นจังไดมันคือฟ้อนงามแต่มื้อนี่เจ
เขาแล้วเขาแล้ว จ้า
เออ
มันเป็นจังไดมันเป็นจังได
เดียมองมอง
เจว่าย่างมาท้ายรถเกิดอาการแปลกๆฮะ
ละ จังหวะมันเกิดจังหวะ
รูปด้วยเจ๊ตัวไหนเจ๊
นี่
เออน่ะ
รูปดูเพื่อเลขมันออก
นี่
อ่
นี่
เออ
าโถ
ปากเนี่ยมันสิบ้าตัวสีนี่ละสิบ้าสีนี่นั่นเนี่ย
อย่าปากเด้อเอฟ ซี
เนี่ยตัวนั้นละที่มันงามหลายซะเนี่ย เป็นไห่ตัวนี้ละ
อ่าคือจังได
เอาให้ว่าได้ปล่อย
บ่ทันได้ปล่อย
ย่างมาท้ายรถบุนี่
เอายางมามันเห็นไหมเฮ้ยมันงามจ้ะ
อืม
อืม
เอาแมันคำคำข้าวเบิดแม่ได้เนี่ย
เออไม่ไม่ทันได้ปล่อยไหมเจ๊
บอยออกมาเขียนจักสีละ
เอา
อ้าว ปู่
จะปล่อย
ปู่อยากบอกแรงบัดนี้
ยังไง
ไม่ทันได้ปล่อย
เอาปูปูมีอาการเลยเด้
บ้านปล่อย
เออ
ปูย่างมาถ่ายรถนี่
เออ
เออ
ปูเข่าเลย
ไม่ปูหันอยากอยากบอกแล้วแห้งบดเอาบ่ได้
เออ
ตัวไหนเจ๊ตัวไหนตัวไหน
แห้งงามหลาย นี่ละนี่ละ
โอ
อยู่ในนี้ล่ะ
ที่สิบ้สามสิปล่อย
อ่ะรูปรูปรูปแล้วเจ๊รูปดู
รูปรูปอยู่นี่
เออ
อืม
รูปเป็นยาปูดิ
เออเอาเออ
ป๊าด
โอ้ที่ไม่งามจะปูไอ้
ฟ้อนบ่หยุดเลย
ตอน
สวย
บัดนี้งาม
อยู่ท้าย
แล้ว
แรง
รถเนี่ยนะครับ
สามตัวเลยปูไอ้
จับกล้องก็บ่ทันพี่น้อง
สามตัวเด่นๆเลย
เออสามตัวเด่นๆเลย
อืม
เนี่ยจะปูสดังวันนี้ละ
ว้าว
อืม
เออ
เนี่ย
นั่น
ยุนโอเจ้ว่าเกิดมัก
นั่นก่อน
จ้า
ทะเบียนรถ ปูตามตึงเลยพี่น้องจังไดจังมักทะเบียนรถบาทนี่มี
เออ
จ้า
บักหลายตัวพี่น้องเอ้ยหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งพุ่นน่ะ
อ่าละอยู่นั่นนี่ละ
เห็นและฟ้อนเลยเนาะพญาปูเขาเลย
เห็นละฟอมันงามเขาของห่อสดอก
อืม
ไม่คำว่าปล่อยไป แต่มันจะได้หนี
มันมีอยู่ในนี่
อืม ก็คือว่ายังไม่ปล่อยใช่ไหมเจ๊
จ้า ยังไม่ปล่อยที่สามพุ่นอ่ะ
วันที่สิบสามนะเจ๊เนาะเอา
เด็กก็ได้นี่ละ
เอาไหนรูปอีกเจ้าบาทด้วยวันที่สิบสามนี่มะ
รูปก็
มาลูกคักแต่เนาะตั้งว่าสี่ตัว
เฮงเฮงเฮง
เออ
เฮงๆว่า
บาดนี้
โอ้ที่มันรวยมันงามแล้วรถ
ซั้น
เออ
โอ้สะดุดตาเลย
นี่ละจะได้ละ
เออวันที่สิบสามนะครับผม
อืมแปลว่ารถเก๋ง
นี่ละขั้นนี่ละเอาโซ่ใบคอยเนี่ยเนี่ยเบอร์นี่ละ
โอ้ เบอร์ไหนเจ๊เบอร์ไหน
เบอร์นี่ละนี่มันเอาโลกไม่คอยเนี่ยมันเขาจะเงินล้านนี่ละ
โอ้สาธุ
อืมเงินล้าน
นี่ละ
เจ๊ยังไม่บอกนะครับผม
ได้เจ๋งเจ๋ง
ยังมาบอก
อืมแต่ก็รูปจน
นี่ละ
ทะเบียนขาว ทะเบียนจนขาวหมดแล้ว
ทะเบียนขาวเบิดล่ะ
ขาวเนาะ
จากดำดำ
เออ
โทษนะ
อืม
พอแล้วมันไปแล้ววันนี้
ไปโอ้ไปแล้ว
เออมีแรงยาวเลยบัดนี้
ไปแล้ว
เป็นสะดุดตาเลยบ่เจ๊
เออสือตานี่ละมัน
โอ
เอามาสร้างว่า
บอกเจ้า
้
แต่บาทนี้
คือเจ๊สะดุดตา
นี่ละ
อืม
ที่ครับผม
อาเจ้าซื้อหยัง
เอายังไงก็ใช้
ไปละ
ไปมาแสดงหนังตัว
วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
ไปแสดงหนัง
เดี๋ยวรอวันที่ สิบสามนะครับผม
จ้า
จ้าว่าซั่น
ของเจ๊บัวนะครับ
จ้า
เจ๊แดงยิ้ม จ้าว่าซั่น
ไม่แม่
เอามาทะเบียนรถคืองามแท้
บัว จ้า
ออกไปรถลูกหลา
วันที่สิบสามก่อนสิบอกเขาได้เด้อ
เอฟ ซี โทรหาแล้วพี่น้อง
อย่าไปทำ ตำบักหุ่งให้นะ
จ้า มาตามโลดโล
ว่าตำรถว่าซั่น
อืมตาม
ดึกเอาหลายๆโลด
พาไทย
อืม
เข้ามาเข้ามา อย่าเล่นโคลนนะเข้ามา ฟีฟ่า ฟีฟ่า
สิบอกจั่งใดว่าคนหลายสิบ่ว่าไดนางบอกคนหลายๆสิบ่ว่าติ
มานั่งอยู่ตรงนี้ อย่าออกไปข้างนอกนะแม่เข้าเลย
<laughs> บอกบ่ได้ตัวล่ะบอกบ่ได้ อืม เนี่ยปู่เพิ่นบ่ให้บอกให้บอกวันที่สิบสามมื้อเดียวพุ่นน่ะ ตามมาลูก
ตอนนี้บ่ขายฮอดตำบักหุ่งผู้ใดสิซื้อตำเอาว่าซั่นบุฟเฟ่ต์ว่าซั่น
อัน เจ้ากันวันที่สิบสามเขาลง ยูทูบไปเจ้าก็เบิ่งเอาซื้อเอาไปหยัง
มีประกอบป่ะล่ะ
อืม
ค่ะจอฟังเจ้วอพี่น้อง ตำบ่เด้อพี่น้องบาดนี้ไผอยากแซ่บก็ตำเอาว่าซั่น
อืม
แซ่บจะตามมา
เลข
เออแซ่บบ่แซ่บตำเอาโลด
ห้าศูนย์ อืมศูนย์นี่ใช่ไหม อืมเอาละ จ้านั่นละนั่นละเออโอเค
<laughs> คือโอเคไว้แท้
จ้า จ้าจ้าเท่านั้นละพอแล้วโอเค
ฟีฟ่า ห้ามดื้อ
จ้า จ้า จ้าจ้าเอาละโอเคโอเคท่านปล่อยดอกโอเค จ้า ได้แล้ว
<laughs> เอาหงยินบ่น้อพี่น้องบาดนี้
จ้าตามลูกตาม
บ่ยินอีหยังนำเขาเลยค่ะ เอฟซี
จ้า
โทรถามเลข ยินแต่จ้ากับจ้าแม่พี่น้องจักว่าตัวใดบาดนี่
เออ เออ
บอกเขาเลยบ่นี่เขาได้แล้วบ่
เออได้แล้ว
เต้ ฮู้แต่ว่าจ้าจ้า
เก้าบาท เจ้าติดเก้าบาทเท่านั้น ตามลาตามตามไม่แซ่บแซ่บแซ่บรถแม่สอนให้
โอ้
ปลาแดกไปใส่ก้อนปลาแดกก้อนช้รสใส่ไปโลก
โอ พี่น้อง
อาซาบาทบ่นะอาแซ
เบิ่งเจว่าขายตำบักฮ่ง
บแซ่บ
เออ
ฟีฟ่า
จ้า
เฉพาะมันแซ่บเนาะเจเนาะ
เล่นโคนแล้วโดนแน่นะ
ตำลูกตำใส่ยังแซ่บๆให้ได้หลายค่ะตำว่าดอก
อืม
ซอยแม่นะ
<laughs>
ว้ายหมดคืนแล้วค่ะ
อืม
อะไรสั้นออกอาหวานก็พี่หมดหากล้วยมันจะคูเด้อ
มันจะกูได้
จ้า กินทุกคนแล้ว
กินสามคน
ดาปลาสุก
อืมโอ้ยุบเอายุบเอาเลยพี่น้อง
พ่อบ่อาเอาตำจำใส่ รสใส่ซีมเบิ่ง
จ้า เทคนิคการขายส้มตำเจวอ
บักกอกบ่ทันมีอ่ะ
ค่ะนี่คือที่มาตำบักหุ่งแซ่บพี่น้อง
นี่หามีบักกอกบ่ถึงโลด
ที่มาส้มตำแซ่บว่าซั่น
กอกบ่ทันเนาะ
อันเนี้ยผู้จัดการอันเนี้ยไทย
อ่ะเจวอสิเตรียมถุงให้อย่างเดียว
อ่าพี่หอจะได้ให้กล้วย
ที่เหลือตำเอาเอง
ตำโลดตำโลดมันโศกมันหมามาละ
<laughs> จบ
ป้าสนามอยู่เลข้
โอ ยเฉพาะมันแซ่บเนาะพี่น้องตำบักฮุงแซ่บแซ่บเพิ่นว่า
ที่จะถามไปบ้านคอยเด้อ
อืมเจว่าสิเตรียมถุงให้เท่านั้นนะคะ ผู้ใดมาซื้อตำบักฮุง
ถ้าจะบ่ได้เป็นพันหน้าพันล็อกกับตัว
อืม
อืม อืม
คึกคืนค่ะ บรรยากาศร้านเจวอ อันแต่ว่าอัน ไปเพิ่นเพิ่นเป็นอีหยังดอกพี่น้องเพิ่นย่างมานี่เพิ่นน่ะเป็นฟ้อนฟ้อนเอาฟ้อนเอา
ถูกเชียงราย สี
พา เอฟ ซี มาย่างเบิ่งอีกรอบหนึ่งก่อนพี่น้อง
อันนี้
นี่นะเพิ่นมานี่เพิ่นฟ้อนเอาฟ้อนเอาแหม สร้างว่าแต่พี่น้อง ฟ้อนเฮ็ดหยังบุนี่เนาะ เพิ่นมาถ่ายรถเพิ่นฟ้อนเอาเพิ่นสะอ่อนรถงามหลายว่าซั่น สิไปเอาจักคันว่าซั่นรถกระบะ เอาค่ะ บรรยากาศเช้านี้บ้านเจวอฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้เบิกทรัพย์นาคีด้วยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้กำลังขายตำบักหุ่งพี่น้อง แซ่บแซ่บว่าซั่นเตรียมแต่ถุงให้เขา ลูกค้ามาได้ตำเอามือนี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะก็ยังบ่รู้ว่าสิเป็นตัวใด ทะเบียนรถก็หลายตัวโพด แต่ว่าเพิ่นน่ะว่างามงามทะเบียนรถ เดี๋ยวสิทาฟังวันที่สิบสามว่าเจวอสิปล่อยตัวใด ตัวที่เจวอปล่อยมีตัวเดียวเท่านั้นหางเดียวคอหลอเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กดรอกดไลค์กดแชร์ไว้กดรอไว้พิมพ์รอไว้นะคะสำหรับ คนที่รอ เลขของเจวอเลขฝันลูกสาวนะคะ